สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ก็ยังพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะครับ วันนี้พามาอัปเดตดูหน้างานหน่อยครับ เป็นหน้างานขุดคลองครับ ขุดคลองไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ครับ คลองแบบพิเศษใส่ไข่เลย สเปคตรงนี้ก็ กว้าง 6 เมตรครับ ลึก2เมตร50หลังคันกว้าง 10 เมตร หน้างานอยู่เขตพื้นที่บ้านยางชุมใหญ่ครับ ตำบลยางชุมใหญ่ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็เพิ่งเริ่มคลองแรกครับ หน้างานเพิ่งเริ่มขุดครับคลองที่หนึ่ง ก็จะมีงานรีโนเวทบ่อเก่าครับ ตกแต่งบ่อเก่า เดี๋ยวจะพาไปรีวิวให้ดู ตรงนี้ก็ เป็นปั้นโคกปั้นคันไว้ครับ เพื่อ ปลูกมะพร้าว สลับกับทุเรียนครับ เป็นคลังอาหารในวัยเกษียณครับ เป็นบ้านพักตากอากาศ ก็เจ้าของแปลงก็ ทำงานอยู่ที่เมืองกรุงครับ วางแผนไว้หลังเกษียณครับนี่ โอ้ฝุ่นครับหิน ขุดคลองนี่เป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ ตรงคลองตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งครับ กุ้งหอยปูปลาครบ แต่ละคลอง ตรงนี้ก็จะขุดคลองก็อยู่ประมาณ 5 คลองครับ 6 คัน 5 คลอง พร้อมรีโนเวทบ่อเก่าครับ ตรงนี้ บ่อเก่าของเราก็จะอยู่โซนนู้นครับต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็มี ขึ้นทำถนนมาตรงนี้ถนนก็ กว้าง 6 เมตร หลังคัน 6 เมตรเลย เดี๋ยวไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ทั้งนั้นเลย นี่ก็ช่วงสงกรานต์ครับ เพราะว่า เจ้าของแปลงเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับ อยากอยู่ดูหน้างานด้วยกันก็ขุดผาสงกรานต์ไปเลย มีงานก็ทำไปครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆ FC ครับ ที่สนใจขุดก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ สนใจขุดติดต่อหน้างานปรึกษาหน้างานได้ครับ ตรงนี้ก็ แบ่งดินขึ้นสองข้างครับ แต่ว่าตรงนี้ผมวิ่งดินมาเสริม ที่แรกจะเริ่มคลองที่หนึ่งตรงนี้ครับ ก็ทางเจ้าของแปลงได้ ขยับใหม่ครับ ขยับมา เข้าใกล้เข้ามาอีก ก็เลยต้องได้ย้ายดินใหม่ ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นอุปสรรค เพราะว่า คลองที่หนึ่งครับเพราะว่ามันเป็น5คลอง6คัน6คันดินครับเราต้องวิ่งดินมาเสริมอยู่1คัน โอ้ ฝุ่นครับเพื่อนๆ ฝุ่นสุดยอดมากเลยโซนนี้ก็ โซนนี้ก็จะเป็น โซนยางชุมใหญ่ครับก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีครับโดม ขุดมีน้ำออกเลย นะครับ ปึ๊บ นี่ก็เป็นคลองสเปค6เมตรนี่ก็ ขุดง่ายนะครับเพราะว่า มันสามารถยืนรถได้2ครั้งครับ ถ้าเป็นสเปค5เมตรจะยืนยากหน่อย6เมตรเนี่ยยืนง่ายครับ สามารถยืน ได้2ฝั่ง ขุด2ฝั่งไปทีเดียว ตรงนี้คลองเส้นนี้ก็เริ่มขุดประมาณ เที่ยงครับ นี่ก็เป็นระยะเวลา เกือบ5 โมงเย็นแล้ว ขุดคลองนี่ต้องละเอียดครับ รีบร้อนไม่ได้ ค่อยใจเย็นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บค่อยกรีดครับ ใจร้อนไม่ได้ครับผิดพลาดมา เสียหายต้องกลับมาตามแก้ตาม นี่ทีหลังก็ หมดเยอะ ทำใจเย็นๆไปเรื่อยๆไม่ต้องแก้ครับ ช้าๆแต่ชัวร์ เขตพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นดินเหนียวครับ อัตราการพังทลายก็แทบไม่มีเลยครับ แทบเป็นศูนย์เลย ถ้าเกิดไม่ปล่อยน้ำข้างนอกไหลผ่าน ไหลชำระหน้าดินข้างบนลงนี่ก็ อัตราการพังทลายแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ ดินดีมากครับ ดินดีน้ำดี ขุดไม่ลึกก็เจอน้ำแล้วครับ แถวนี้ แล้วน้ำมีตลอดทั้งปีด้วย ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ครับ ดินสวยหน้าดินสวยครับ แถวนี้ ปลูกข้าวก็งาม ปลูกต้นไม้ก็สวย ถือว่าเป็นความโชคดีของเจ้าของแปลงครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ดูตรงไหนว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ก็นี่ครับ ขุดไม่ลึกครับ เจอน้ำแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษาแล้วครับ กลางเดือนเมษาแล้ว ถ้าขุด ประมาณสัก2เมตร2เมตร50นี่เจอน้ำก็ถือว่า ดีเลยครับ ถือว่าน้ำดีแล้วก็เขามีบ่อ อยู่แล้วบ่อเขาน้ำไม่ขาดเลยครับมีน้ำตลอดทั้งปี น้ำใสด้วยน้ำไม่ขุ่น เดี๋ยวพาไปดู บ่อที่เรา รีโนเวทไว้ครับ นี่ครับบ่อเก่าที่เขาขุดไว้ครับ เห็นไหม เพื่อนๆ FC ดูระดับน้ำครับ ยังอยู่เกือบเต็มบ่ออยู่เลย ถือว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากครับ ตรงนี้ก็เป็นดินที่เรา ได้มาจากการขุดบ่อครับการปรับแต่งตกแต่งบ่อเก่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนบ่อเก่าครับที่เรา ปรับแต่งรีโนเวท ออกมาใหม่ครับตรงนี้ เขตบ่อเก่าเราก็จะถึงตรงนี้ครับนี่ครับตรงพัก จะพักชั้นล่าง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงปลา ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ให้อาหารปลาเล็กครับ ให้แดดแสงแดดส่องถึงได้สบายครับตรงนี้ เลี้ยงปลาเล็กได้ง่ายมีไว้ปล่อย จอกแหนลายแดงครับ นี่การเก็บตกแต่งล้างคันแล้วครับ ตรงนี้ ใช้เวลาทำอยู่ประมาณวันกว่าๆครับตรงนี้ ใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่า เจ้าของแปลงได้ปรับแก้แบบใหม่ครับ แต่ก่อนครับขอบบ่อตรงนั้นเดี๋ยวผมไปให้ดู ขอบบ่อ จะไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับเดิมที โอ้เราทอยดินแบบเยอะมากครับ นี่ครับ ตรงนี้ดินเป็นดินถมใหม่หมดนะครับ ขอบบ่อเดิมจะอยู่ตรงต้นไม้ครับนี่ ถมออกมาโอ้เยอะครับ ประมาณสักหลังคันสัก6 เมตรได้ครับตรงนี้ 5-6 เมตรได้ นี่ เดิมขอบบ่ออยู่นู่นนะครับ ไปนู่นไปยาเขียวๆนู่น เราต้องทอยดินมาอยู่ตรงนี้ใหม่ครับ เฉลี่ยดินเหนียวหลายร้อยคิวครับนี่ ดินได้ตรงนี้มาจากไหนก็นี่ครับ ข้างล่างนี่เลย เราลอกหน้าเลนครับลอกหน้าเลนขึ้นมา ลอกหน้าเลนขึ้นมาตากไว้แล้วก็ผสมกับดินแห้งแล้วก็นี่ครับ มาปั้นคูตรงนี้ ส่วนดินแห้งตรงนี้ครับ เรายืมมาใส่ตรงนี้ สลับดินกันครับไม่งั้นไม่อยู่ครับ เพราะว่าตรงนี้ต้องทำดีๆครับ เอาดินแห้งมาใส่แล้วก็เหยียบบดอย่างดีแล้วก็ต่อด้วยดึง slope ครับรีดเก็บอย่างให้อย่างดีเลยครับนี่ตรงนี้ถมใหม่หมดเลยนะครับนี่ ดินก็ทอยมาจากนู่นเลยนั่นแหละฝั่งขอบบ่อตรงนู้นทอยมา ซึ่งที่แรกที่ว่ามาดีลงานกันแล้วก็เอาแค่ขี้เลนขึ้นครับ ปาดแค่ขี้เลนขึ้นข้างบน แล้วก็ตัดทำชั้น2ไป พอดีทางเจ้าของแปลงได้ปรับแบบเปลี่ยนแบบ ก็เลยต้องเสียเวลาทำเพิ่มครับ งานเราก็งอกเพิ่มมาอีกแต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่งานตกแต่งบ่อเก่านี่โอ้ทำยากมากครับ FC เป็นงานที่ปวดหัวมาก <laughs> เพราะมันคล้ายๆกับเป็นงานแก้ครับนี่ดินเหนียวตรงนี้เหยียบแน่นอย่างดีครับ อยู่แน่นอน ฝั่งนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรมันครับเป็นฝั่งเดิมแต่ทางเจ้าของน่าจะให้เห็นฝีมือเราทำแล้วครับก็น่าจะให้ปรับแบบอีกเหมือนเดิม <laughs> ก็น่าจะได้ปรับเปลี่ยนแกว่าจะขุดขยายเพิ่มมาอีกครับ ให้บ่อมันขยายเป็นให้มันขนานกันกับถนนครับตรงนี้ถนนที่เราขึ้นมาใหม่นี่เห็นไหมบ่อมันไม่ขนานครับฝั่งนี้มันกว้างฝั่งโน้นมันแคบก็น่าจะต้องปรับใหม่อีกรอบ <laughs> นี่ดินไม่ใช่น้อยนะครับนี่ มาใส่ตรงนี้เป็นร้อยรถนะครับถ้าเป็นเปรียบเทียบถ้าตวงใส่รถดำครับเป็นร้อยครับเป็นร้อยเที่ยวเลย ดินที่เรามาใส่ ตรงนี้ก็จะเป็นขี้เลนครับที่เราเอาขึ้นมาจากตรงนู้นแล้วก็มา คลุกเคล้าผสมดินแห้งข้างบนนิดหน่อยครับเพราะดินข้างบนเป็นดินเหนียวอยู่แล้ว ให้มันกำๆหน่อยนึงก็มาโปะ ตบตบตบก็อยู่แล้วครับ พอแห้งเข้ามาอันนี้ก็แข็งโป๊กเลย นี่ก็จะเป็น หน้างานที่เราขึ้นถนนครับ ทำเป็นขึ้นถนนดิน หลังคันกว้าง6 เมตรนะครับ แบบไซส์แบบจัมโบ้เลย สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่องานก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 061-123-4230 ได้เลยนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับรับสายตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นงานขุดสระ ตีป่างานเคลียริ่งต่างๆงานเช่างาน เหมา งานขุดโคกหนองนา ขุดตามไร่นาสวนผสม ติดต่อได้ครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเลย 061-123-4230 ครับ นี่ครับ การเก็บ เกียร์รายละเอียด หลังการของเราก็จะประมาณนี้เลย ดินตรงนี้ถือว่าใช้เยอะมากนะครับ ต้องไปเกามาจากเนี่ยครับพื้นนา2 ช่วงตัวเลย ถึงจะพอครับ เฉลี่ยความสูงตรงนี้1 เมตรถึง1 เมตร 20ครับ นี่ก็ เร่งครับวันนี้ให้จบคลองนี้ นี่ครับหน้างาน ตรงนี้ก็จะเน้นทอยดินมาข้างหลังครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราลอก ขึ้นทำถนนครับดินจะใช้เยอะกว่าตรงโน้นครับเพราะว่าระดับความสูงมันต่างกัน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ความยาวก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ฝากช่องเสี่ยเต้ยดินด่วน ศรีสะเกษไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆ พี่ๆ FC นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ